วีเจอร์ PW10PD Power Bank ไร้สายสุดล้ำจากวีเจอร์ ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์รองรับทั้งชาร์จแบบสายและไร้สาย ใช้งานง่าย พกพาสะดวกทุกสถานการณ์ ความจุ 10,000 มิลลิแอมป์รองรับการชาร์จไว ให้พลังงานเพียงพอสำหรับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต ชาร์จได้หลายรอบ หมดกังวลเรื่องแบตหมดระหว่างวัน น้ำหนักเบาเพียง 170 กรัม พกขึ้นเครื่องได้ ดีไซน์บางกระทัดรัด ผ่านมาตรฐานการบิน พกพาได้ทุกทริป รองรับการชาร์จไร้สายแบบ magnetic wireless เพียงวางมือถือบนตัวเครื่องก็เริ่มชาร์จทันที รองรับกำลังไฟสูงสุด 15 วัตต์ ใช้งานสะดวกโดยไม่ต้องใช้สาย พอร์ตชาร์จครบทั้ง USB และ Type C รองรับการชาร์จพร้อมกันได้ 2 เครื่อง ทั้งมือถือและแท็บเล็ต เพิ่มความสะดวกให้ทุกการใช้งาน ผลิตจากพลาสติกทนความร้อน แข็งแรงปลอดภัย ตัวเครื่องทำจากวัสดุ PC และ ABS กันความร้อนปลอดภัยต่อการใช้งาน มั่นใจได้ในทุกครั้งที่ชาร์จ และสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากเรา ขอบคุณค่ะ